ไป เดินทาง สวัสดีครับ พบกันตอนสายๆครับ กะพาออกมาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะครับ ตอนนี้หว่านข้าว ข้าวกะเกิดเขียวงามแล้วครับนี่ เขียวเต็มทุ่งเลยครับ นี่ก็กำลังเฮ็ดเถียงนาน้อยครับ เถียงนาน้อยคอยนางไว้ถ้าอยู่ฮ่ม กันแดดกันฝน <laughs> เที่ยฝนตก พอได้มาอยู่ฮ่มครับ บ่ทันได้แล้วดอกครับนี่ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเบิ่งไร่เบิ่งนาล่ะครับ ฝนตกมื้อวานนี่น้ำก็พอมีอยู่ครับนี่ ข้าวก็กำลังงามแล้ว หว่านข้าว ไป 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 เดิน นี่ครับ ป๊าด หม่องแก่นี่อย่างงามเลยครับนี่ ข้าวเขียวเต็มเลย ไป เดิน เดิน โอ้ มีแตนบ่น้อนี่ นำหมู่นี่ <laughs> ครับ อันนี้ครับ บรรยากาศ อากาศเย็นสบายครับ แดดบ่ออก ร่มรื่นครับ ข้าวกำลังเริ่มเกิดแล้วล่ะครับพี่น้อง เกิดหลายแหน่ ลางหม่องก็เกิดดี ลางหม่องก็บ่ค่อยเกิดปานใดครับ ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้น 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 ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ ขึ้นมากันแท้นี่แล้ว ขึ้นมา อ้วน ครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ยามใดบุฝนสิตกอีก <laughs> หญ้านำคันแทก็เริ่มป่งแล้วครับ พี่น้อง ว้าด ไฮ่นี่ ไฮ่นี่เขาก็เกิดดีตัวนี้ ไฮ่ทางเทิงนี่ก็เกิดดีอยู่ครับ เป็นบางหม่องอยู่ หาลางหม่องก็บ่เกิด <laughs> เจ้าในหญ้าก็สิเกิดเด้อบัดนี้ หว่านข้าวแล้วน้ำขึ้นมา เนี่ยหญ้าเนี่ยหลายๆ ครับเนี่ย หญ้าอีหยังบุเนี่ย นี่ครับ เริ่มขึ้นมาอีกแล้ว ว้าด สวยงามครับ บรรยากาศทุ่งนา ทางพุ้นก็สวน เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาครับนี่ ทางในก็มีอินทผลัมเด้ครับนี่ ในป่านี่ที่เพิ่นปลูกไว้ อินทผลัมเพิ่นปลูกมา เอ้ย เพิ่นซื้อมา ซื้อเป็นต้นมาปลูกเลยครับ ต้นละหลายบาทอยู่ ในป่าทางหน้านี่ครับ ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศทุ่งนา อัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่งครับ ข้าวก็งามแล้ว เขียว ออกมาเบิ่งคราวหนึ่งครับ เดี๋ยวแดดออกแล้วมันสิฮ้อน เดินทางกลับแล้วครับมัน <laughs> โอ้ เถียงนาหน่อย คนเถียงนา โอ้ ไฮ่นี่งามขนาดเลยครับนี่ เขียวเกิดดีครับ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ